ความน่าสนใจของชุมชนนี้ก็คือเหมือนกับว่าเป็นชุมชนที่อยู่ริมทะเลครับแล้วก็พื้นที่ของชุมชนนี้เมื่อก่อนอ่ะไม่ได้อยู่ตรงนี้คืออยู่ในทะเลแล้วถูกกัดเซาะเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ประวัติศาสตร์ของเขามันก็คือการถูกล่นถอยมา โดยการ ถูกผลักดันจากธรรมชาติครับเข้ามาอะไรเงี้ยสำหรับผมที่มันทัชแต่แรกเลยนะที่เราเข้าไปดูอะไรเงี้ย คือเรื่องขยะมากกว่า คือการที่มันเป็นพื้นที่ที่รับขยะเข้ามาจากทะเล มันกลายเป็นว่าขยะที่อยู่ในชุมชนมันไม่ใช่ขยะ ของเขาอะไรเงี้ยมันเป็นขยะที่ถูกพัดมาจาก พื้นที่อื่นประเทศอื่นอะไรเงี้ยมีทั้งขยะที่มันแบบเราเห็นขวดน้ำที่มันมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราภาษาอื่นเลยอะไรเงี้ยอยู่แบบ อยู่ตามพื้นอะไรเงี้ยที่มันถูกซัดเข้ามาในป่าชายเลนอะไรเงี้ยฮะ คือจริงๆปัญหาขยะมันเป็นปัญหาใหญ่ของชุมชนนี้เลยล่ะ